สวัสดีครับ อยู่กับ Tom Rider Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับการรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เหมาะสำหรับสาย touring นะครับสำหรับนักเดินทางต่างๆนะครับ ที่เป็นสายเดินทางคนเดียวเดินทางลุยในที่ที่ค่อนข้างเปลี่ยวนะครับ เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่รถนะครับ ก็คือตัวจัมป์สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะใช้ได้ทั้งรถมอเตอร์ไซค์และรถยนต์นะครับ โดยที่ตัวของมันเองเนี่ยสามารถเป็น power bank สำรองได้ด้วยนะครับทำให้เราไม่ต้องพกอุปกรณ์หลายอย่างหรือว่าให้มันเสีย พื้นที่จัดเก็บนะครับ มันสามารถใช้เป็น power bank ได้ แล้วก็ใช้เป็นตัวจัมป์สตาร์ทรถได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไร มาพูดถึงอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผมก็สั่งมานะครับ จาก เว็บไซต์ Shopee นะครับ Shopee นะครับ ราคาช่วงโปรโมชั่นอยู่รู้สึกว่าจะพันต้นๆนะครับ ราคาลิงก์สั่งซื้อผมทิ้งไว้ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ คราวก่อนที่เรารีวิวในส่วนของเครื่องวัดแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์อีกตัวนึงนะครับ ที่ควรมีพกติดรถไว้นะครับ สำหรับเวลาเราเดินทางไกลๆนะครับ นี่ มันคือ power bank นะครับที่สามารถ jump start ได้ด้วยนะครับ 70mai Jump Starter นะครับ ดูภายนอกกล่องนะครับ ก็จะเป็นภาษาจีนนะ นี่ MAI Starter นะครับ เขียนเหมือนกันหมดทุกด้านนะครับ mai.com นะครับ Power Bank ตัวนี้ขนาด 11,000 มิลลิแอมนะครับ นี่มาดูสเปคด้านหลังนะครับ 11,000 มิลลิแอม ดูกันว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ มาพร้อมคู่มือนะ คู่มือเล็กๆ เล่มเล็กๆ เสียบมีสายจัมป์สตาร์ทนะครับ แล้วก็มีตัว เป็นสายสำหรับชาร์จ power bank ทั่วไปนะครับ ที่เราใช้งานกันนะครับ ไม่ยากอะไร มันก็จะมีปุ่มให้ดูปริมาณของ แบตเตอรี่ที่อยู่ในตัว power bank นะครับ ถ้า 4 ขึ้น 4 ดวงก็คือ 100% นะครับ ปริมาณแบตเตอรี่ 3 ดวง 75 2 ดวง 50 1 ดวง 25 มาดูตัวแบตเตอรี่กันนะครับ ตัว power bank เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ออกมาดีไซน์ง่ายๆ เรียบๆง่ายๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักประมาณสัก 3-4 ขีดได้ประมาณนั้นนะครับ น้ำหนักไม่หนักมากนะ ด้านข้างมีตัว DC cable สำหรับตัวสายต่อ กดมามีไฟแบตเตอรี่ประมาณ 3 ดวง 3 ดวงแสดงว่า 75% นะครับ แล้วก็ กดค้าง กดค้างเปิดไฟฉายนะครับ แล้วก็กดค้างเดิมปิด มี USB Type C แล้วก็มี USB Type A ธรรมดานะครับปกติ นะ ถือว่า พกพาไปใช้งานนอกสถานที่เวลาเราเดินทางออกทริปได้ แล้วก็ ชาร์จกับตัวรถมอเตอร์ไซค์เราได้ด้วยนะครับ ในกล่องก็จะให้มามีสาย USB นะครับ Type A นะครับ แล้วก็หัวเป็น Type C นะครับ แล้วก็ตัว Jump Start ตัวนี้นะครับ ตัว Jump Start ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็ให้สีแดงต่อขั้วบวก สีดำต่อกับขั้วลบนะครับ ไฟสีเขียวขึ้นนะครับ ก็ให้สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เราเสียบคาไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าสีแดงขึ้นกระพริบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแสดงว่าเราต่อขั้วผิดนะครับ ให้เราสลับด้านกันนะครับ ถ้าเกิดว่า สีเขียวกระพริบนะครับ ให้กด boost เพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยเนี่ย ขึ้นมาเนี่ย ให้ตรวจสอบใหม่ว่าเราต่อถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็กด boost นะครับ ประมาณนั้นนะครับ การใช้งาน นี่ก็คือไฟนะครับ reverse สีแดงกระพริบนะครับ correct นะครับ ถูกต้องนะครับ แล้วก็ boost นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันนะครับ ตอนนี้ก็ มีแบตมา 75% นะครับ จากการที่เปิดมาเมื่อกี้นะครับ เปิดเช็คแบตก็ขึ้นมาก็ 3 ดวงนะ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็ทำให้ตัวรถเราเองเนี่ย แบตเตอรี่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการเปิด ตัวไฟสปอตไลท์ค้างไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าหมดพอสมควรเลยเพราะว่าหน้าจอดับเลยนะครับ มาดูด้านในตรงนี้นะครับ ก็จะมีเข็ม pin ด้วยนะครับ pin อยู่เล็กๆ pin หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เราต่อได้แบบว่าถูกต้องนะครับ pin ตัวนี้จะเป็นสลักนะครับ เพื่อให้เราต่อให้ถูกต้อง ถ้าเกิดว่าเราต่อผิดมันก็จะเสียบไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย กับการทดสอบบนรถมอเตอร์ไซค์ Forza นี่คือสภาพหลังจากที่ผม เปิดตัวไฟสปอตไลท์ค้างไว้นะครับ ตอนนี้รถเองนะครับ เดี๋ยวผมบิดให้ดูนะ หน้าจอมี 10 โวลต์ เห็นไหม สตาร์ทไม่ติดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไฟมีอยู่ 9.9 โวลต์นะครับ สตาร์ทไม่ติดเรียบร้อยนะครับ พอเรากดสตาร์ทไฟมีอยู่ 10 โวลต์นะครับ นี่นะ ดูไฟหน้าจอนะ 9.9 โวลต์แล้ว ซึ่งก็สตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทดูนะครับ หลังจากที่เราจัมป์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อน เดี๋ยวเปิดเบาะก่อนนะ เปิดเบาะก่อนนะ วิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเราไขน็อตออก3ตัวนะครับ มันเหมาะสำหรับกรณีที่เดินทางไปแล้วเกิดเปิดอุปกรณ์อะไรทิ้งไว้นะครับแล้วเราเองอยู่ในที่ที่แบบ ค่อนข้างหาความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ลำบาก นี่นะครับ เราก็เปิดนะครับตัวนี้ด้านข้าง นะ แล้วก็เสียบตามที่มันมีทิศทางบอกอยู่นะครับมันจะเป็นหัวขนาดไม่เท่ากันนะครับเสียบไปเลยผมก็จะตั้งค้างไว้นะวิธีการใช้งานให้เราเสียบสีแดงก่อนนะครับหนีบสีแดงก่อนเนาะ แล้วค่อยหนีบสีดำนะครับขั้วบวกก่อนนะครับเวลาหนีบ นี่นะครับพอเราเสียบแล้วนะครับไฟสีเขียวจะติดอย่างนี้นะครับ มาดูไฟแบตหน้าจอนะครับตอนนี้อยู่ที่ 8.6 นะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทดูนะครับ 8.6 ก็สามารถสตาร์ทติดได้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว จัมป์สตาร์ทตัวนี้นะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าแบตเตอรี่เหลือ 8.6 เองนะครับก็สามารถจัมป์สตาร์ทติดได้นะครับ ตอนนี้ไฟขึ้นมา 10.3 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาการทำงานเพียงแค่แป๊บเดียวเองนะครับแค่หนีบไปนะครับหนีบแดงออกก่อนนะครับแล้วก็หนีบดำนะครับ และไฟเขียวขึ้นนะครับคือต่อถูกต้องถ้าเกิดว่าไฟสีแดงขึ้นต่อผิดด้านให้สลับต่อใหม่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไฟเขียวกระพริบให้กดบูตนะครับกรณีที่เจอไฟเขียวกระพริบนะ แค่นั้นเองมันก็สามารถใช้งานได้นะครับ นี่เหลือ 9.7 นะครับ เราสามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับพกไปนะครับได้เลยนะครับสำหรับการออกทริป ให้เราถอดสีดำออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดสีแดงออกทีหลังนะครับ ตามนี้นะครับ เมื่อเราถอดตัวจัมป์สตาร์ทออกแล้วนะครับวิธีการก็คือให้เราขับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าไฟตัวนี้มันจะขึ้น 14 โวลต์นะครับ ถึงจะ ใช้งานได้ปกตินะครับตอนนี้ผม ใช้ไฟไปเยอะเลยนะครับสำหรับการเปิดสปอตไลท์ค้างเอาไว้2ชั่วโมงนะครับมันเลยค่อนข้างจะขึ้นช้าหน่อยจริงๆถ้าเร่งเครื่องมันก็จะขึ้นเร็วขึ้นนะครับซึ่งก็ถือว่า อุปกรณ์ตัวนี้สามารถทำงานได้ดีมากเลยนะครับ จากที่ทุกคนได้รับชมรีวิวการทดสอบการใช้งานไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว Jump Start ตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็น Power Bank ด้วยนะครับ สามารถทำงานได้ทันทีนะครับ แม้ว่าเราจะเพิ่งหนีบไปประมาณสักไม่เกิน 15 วินาทีนะครับ ถ้าไม่ต้องทิ้งเวลารอเลย แม้ว่าตัวแบตเตอรี่รถเองจะขึ้น 8 โวลต์กว่าๆนะครับ แต่ก็สามารถสตาร์ทติดได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอนะครับ ตัวอุปกรณ์ปากมันเองเนี่ยก็พยายามทำมาเพื่อ protect ไม่ให้ฟันมันกระทบกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการลัดวงจรเกิดขึ้นนะครับ เนี่ย มันจะกระทบกันค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าตัวเขี้ยวทองเหลืองมันอยู่ด้านในนะครับ นี่นะ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งเลยที่มีประสิทธิภาพดีมาก แล้วก็เหมาะสำหรับนักเดินทางสาย touring ต่างๆนะครับ ให้เดินทางไปในทุกที่ทุกจุดด้วยความที่แบบไม่ต้องกังวลว่ารถจะมีปัญหาลืมเปิดไฟสปอตไลท์ทิ้งไว้ลืม ตัว GPS ทำแบตเสื่อมก็ตาม สามารถจัมสตาร์ทได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์อย่างยิ่งนะครับ วันนี้ก็ผมก็ทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็ลองไปดูในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ และวันนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Tom Rider Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ